สวัสดีจ้าน้องอุ๋มจ้า สวัสดีจ้าน้องอิ๋มจ้ามาพ้อกันอีกแล้ว เสียงแจ้วแจ้วฟ้าเฟดน้อยในอากาศบ้านเฮาและพี่สองประภาสี สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอากาศบ้านเราค่ะ เอ๊ะ แอบเหลือบไปเห็นนะคะ ใช่ฝาแฝดน้อยน้องอุ๋มน้องอิ่มไหมคะเนี่ยทำไมแต่งตัวแปลกๆล่ะคะลูก
มีผมสั้น มีหน้ามา ก็ต้องเป็นมารุโกะจังจ้า บ่แม่นมารุโกะจังตัวจริงอยู่นี่ ผมสั้นมีหน้ามาใส่เอี่ยมสีแดง อันนี้จังแม่นมารุโกะจังได้จ้า เอา เขากับมีคือกันเมียจังใดจังว่าบ่แม่นมารุโกะจัง เขานี่รับมารุโกะจัง
เดี๋ยวนะคะใจเย็นนะคะเด็กๆ พี่สองก็งงเลยเนี่ยตกลงใครเป็นมารุโกะจังตัวจริงตัวปลอมกันล่ะคะเนี่ย แต่เดี๋ยวมีวิธีค่ะ ก่อนอื่นไปตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงนี้ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ มีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 20%ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาคค่ะ เอาละในเมื่อทั้งสองคนบอกว่าเป็นมารุโกะจังตัวจริงนะ พี่สองมีวิธีทดสอบค่ะ ร้องเพลงมารุโกะจังกันได้หรือเปล่า
ได้จ้า
เอาละมาทดสอบกันเลยพร้อมแล้ว music
ปีปาดาปั๊บปาดาปาปีปาดาปีปาดาปั๊บปาดาปาปาปีปาดาปีปาดาปั๊บปาดาปาปาปีปาดาปีปาดา ปีปี
อุ้ยกำลังสนุกเลยค่ะ เชื่อแล้วเป็นมารุโกะจังตัวจริงแน่ ๆ เลย เอาปรบมือหน่อย เก่งทั้งคู่เลยทีเดียวนะคะ โอ้โห เอ๊ะแบบนี้ต้องมีไอดอลเป็นมารุโกะจัง เขามีการ์ตูนแล้วเขามีซีรีส์ด้วยใช่ไหมตอนเนี้ย
แม่เราจ้าน้องอุ๋มอิ๋มมักบังซีรีหนูลีลามาโลโกจัง4 โมงแลง มวนมวนได้จ้า เพื่อนเพื่อนอย่าลืมเบิ่งได้จ้า ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา4 โมงแลงช่องเวิร์กพอยต์กดหมายเลข 23
นี่อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ หนูนี่แหละมารุโกะจังค่ะ วันจันทร์ถึงศุกร์4โมงเย็นทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามารุโกะจังเวอร์ชั่นที่เป็นคนจริง ๆ เป็นนักแสดงจริง ๆ เนี่ย จะน่ารักน่าชังเหมือนน้องอุ๋มน้องอิ่มหรือเปล่านะคะ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเนอะเต้นลากันเลยนะ
จ้า
ลาไปเลยค่ะ
จ้า
บ๊ายบายค่ะ